ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมารู้จักการควบคุมตัวละครที่เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยเราสามารถสั่งขยับตัวละครได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาควบคุมในมิติอื่นๆกันครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราสามารถควบคุมในมิติไหนได้บ้างนะครับ การควบคุมตัวละครเรานะครับนอกจากการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเรายังสั่งให้มันหยุดรอได้โดยใช้คำสั่ง wait นะครับอย่างที่เราได้รู้จักกันในคลิปที่แล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถให้ตัวละครแมวของเราเนี่ยนะครับพูดได้นะครับว่าโอเคอยากให้มันพูดหรืออยากให้มันคิดบางสิ่งออกมาได้อยากให้มันกล่าวสวัสดีเราสามารถทำได้นอกจากนี้เรายังให้แมวส่งเสียงได้ด้วยเราก็จะมีบล็อกสีม่วงนะครับที่ทำส่งเสียงออกมาส่งซาวนะครับเราเลือกได้ว่าจะเอาซาวอะไรนะครับนอกจากนั้นครับเรายังทำอะไรพิเศษได้อีกเช่นตัวละครแมวเนี่ยมันมีท่าทางเช่นก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวาเราสามารถเปลี่ยนนะครับเราเรียกว่า costume หรือว่าหรือรูปแบบของตัวละครเนี่ยไปมาได้เช่นเรามีการสลับขอให้ก้าวให้แมวเดินเนี่ยให้มันสลับขาได้หรือเปล่านะครับเราก็สามารถเปลี่ยน costume ไปมาได้นะครับทำนองเดียวกันนะครับเราสามารถเปลี่ยนฉากได้ด้วยเช่นตอนแรกอาจจะเป็นฉากแบบนึงเดินไปอีกสักพักอาจจะผ่านไปสิบวินาทีอาจจะเปลี่ยนเป็นฉากอีกแบบนึงสามารถทำได้โดยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคำสั่งเบื้องต้นเรารู้จักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โปรแกรมเริ่มต้นของเรานะครับจะเห็นว่าตัวละครแมวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็หันไปทางขวาเก้าสิบองศานะครับสิ่งที่เราทำได้แล้วคืออะไรนะครับสิ่งที่เราทำได้แล้วคือเราสามารถย้ายตัวละครแมวเนี่ยไปมาได้นะครับผมขอพาแมวเดินเล่นอีกสักรอบก่อนนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะครับเราก็ปกติเราจะนิยมใช้ธงเขียวนะครับแล้วเราก็สั่งว่าโอเคจุดเริ่มต้นของแมวเนี่ยให้เริ่มต้นที่ตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องการเช่นผมบอกว่าให้อยู่ทางซ้ายแล้วกันนะลบสองร้อยสี่สิบเลยครับเริ่มจากจุดซ้ายนะครับหลังจากนั้นก็ค่า y ขอเป็นศูนย์เพราะว่าตำแหน่งซ้ายสุดคือสองร้อยสี่สิบ ศูนย์หลังจากนั้นก็เริ่มเดินไปทางขวาหรือถ้ากลัวมองไม่เห็นแมวก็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 ลดน้อยกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็เดินไปทางขวาเช่นเราบอกเดินไปทางขวาสิบเก้านะครับแมวก็จะเดินไปทางขวาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเราสั่งอย่างนี้ทุกครั้งแมวจะชิดซ้ายแล้วก็เดินไปทางขวาสิบเก้าแต่สิบเก้าอาจจะน้อยเกินไปอาจจะมองไม่เห็นมันไม่ได้เดินถอยหลังนะครับมันไปเริ่มต้นแล้วมันก็แวบมาที่ตรงนี้บวกสิบมาแล้วนะครับจะเห็นว่าพิกัดมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเช่นสมมติผมบวกไปหนึ่งร้อยเก้าแมวก็จะแวบไปทางซ้ายแล้วแล้วก็กระโดดออกมาโอเคนะครับมันจะแวบไปทางซ้ายก่อนเสมอนะครับแล้วก็กระโดดออกมาทันทีนะครับสิ่งที่เราได้รู้จักในคลิปที่แล้วคือเราสามารถกลายแมวไปมาได้แมวสามารถเดินไปเดินมาได้สมมติผมจะทำโปรแกรมง่ายๆแล้วกันว่าเดี๋ยวแมวเนี่ยจะเดินไปเดินไปปุ๊บเปลี่ยนฉากดีไหมครับเรามารู้จักคำสั่งก่อนครับว่าคำสั่งที่แมวทำได้เนี่ยมันมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าโอเคเราสามารถสั่งเดินได้สั่งกลายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คำสั่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือแมวเนี่ยมี costume นะครับเราสามารถเปลี่ยน costume ได้ costume นะครับอยู่ในชุดคำสั่ง look นะครับเราลองมาคลิกดูก่อนว่าทำอะไรนะครับเช่นจะเห็นว่าเนี่ยแมวนะครับถ้าเราคลิกหนึ่งทีแมวก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งอีก costume ที่มีซึ่งตัวละครแต่ละตัวมีจำนวน costume ไม่เท่ากันนะครับเราไปดูได้ว่า ตัวละครมี costume อะไรบ้างนะครับขั้นแรกมันเลือกตัวละครก่อนนะครับเรามีตัวเดียวโดนเลือกอยู่แล้วเราไปทางบนซ้ายนะครับจะมีคำว่า costume อยู่อันนี้คือ costume ทั้งหมดที่เรามีครับแมวเราเนี่ยมีสองท่าทางแต่ตัวละครบางตัวอาจจะมีท่าทางมากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นตัวละครแมวเรานะครับตอนนี้มีสอง costume เราสามารถเปลี่ยนสอง costume นี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยน costume ก็ง่ายมากครับกดที่ใน costume มันก็จะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสั่งให้มันเปลี่ยนแล้วก็ใน costume หนึ่งทีมันก็เปลี่ยนสั่งอีกทีใน costume หนึ่งทีก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเดินไปเปลี่ยนไปเราก็อาจจะเช่น move หนึ่งร้อยแล้วเปลี่ยนมันก็จะเดินไปแล้วก็เปลี่ยนไปเดินไปแล้วก็เปลี่ยนไปโอเคไหมครับแมวสามารถเดินไปเปลี่ยนไปได้แล้วนะครับส่วนจำนวน costume ของแต่ละตัวละครเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับบางตัวละครอาจจะไม่มี costume เลยบางตัวละครอาจจะมีหลาย costume นะครับตัวอย่างเช่น สมมติเรามีไดโนเสาร์จริงๆมีหลายตัวนะครับที่มี costume ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับเราอยากรู้มีกี่ costume เราก็ไปกดที่ costume ข้างบนนะครับเห็นว่าไดโนเสาร์นี่มีหลาย costume มากเลยโอเคนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากได้ท่าไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือก costume ของไดโนเสาร์ได้แต่อย่างแรกพอเราเรามาปุ๊บทุกคนจะงงอ้าวแล้วโค้ดที่เราเขียนเมื่อกี้หายไปไหนนะครับโค้ดนะครับหายไปเพราะว่าการเขียนโปรแกรมใน Scratch เนี่ยเราจะเขียนควบคุมตัวละครแต่ละตัวแยกกันเมื่อกี้โค้ดที่เราเขียนเนี่ยเราเขียนควบคุมแมวครับโค้ดก็จะอยู่ในหน้าแมวทางขวามือเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เป็นโค้ดที่เราเขียนกับแมวอยู่ถ้าเราจะเขียนควบคุมไดโนเสาร์ก็ต้องเขียนตรงนี้เหมือนกันครับแต่ต้องเป็นของไดโนเสาร์นะไม่ใช่ของแมวนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าไดโนเสาร์เปลี่ยน costume ยังไงก็กดใน costume นี้ก็ได้ครับไดโนเสาร์ก็จะเปลี่ยน costume ไปมาได้นะครับใน costume นะครับปกติเราใช้ unnext นี่แหละเพราะว่ามันใช้ง่ายหรือเราจะเลือก costume ก็ได้ครับว่า costume ที่เราต้องการเนี่ยเป็น costume เบอร์อะไรนะครับเราก็เนี่ยครับเลือก switch costume นะครับไปที่ costume หมายเลขที่เราต้องการก็ได้แต่มันจะมันจะกดไม่ค่อยสนุกนะครับเพราะกดทีมันก็ไปหมายเลขนี้นะครับแล้วกดอีกทีก็เป็นหมายเลขเดิมมันก็จะไม่ค่อยสนุกนะครับถ้าเป็น next มันก็จะสนุกกว่านะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนไปยัง costume ที่เราต้องการได้เช่นเราอาจจะทำตัวละครบางตัวมาแล้ววิ่งวิ่งสักพักแมวอาจจะเหนื่อยถ้าเรามี costume นั้นนะครับก็สามารถทำได้นะครับโอเคอันนี้คือ costume นะครับแต่ละตัวละครมี costume ไม่เท่ากันอยากรู้มีกี่อันไปที่ costume แล้วก็มาดูว่ามี costume อะไรบ้างโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะเรามารู้จักคำสั่งใหม่ที่เราควรจะต้องรู้จักกันดีกว่านะครับ เราเปลี่ยน costume ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนฉากได้นะครับเปลี่ยนฉากเนี่ยก็เหมือนกับเปลี่ยน costume อ่ะเปลี่ยนฉากก่อนก็ได้ครับจะเปลี่ยนฉากได้เรามาข้างล่างข้างล่างเป็นตัวละครใช่ไหมครับทางขวามือเนี่ยเป็น backdrop คือ background ของเรา background ของเราเนี่ยเราสามารถบวกได้ว่าเราจะมี background กี่อันแต่ background ไม่เหมือนตัวละคร background เนี่ยทุกคนเป็น background หมดเหมือนมันเป็น costume ของ background แต่เรามี background อยู่ชิ้นเดียวจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เช่นตอนแรกเราอาจจะอยู่ฉากอ่าฉากนี้แล้วกันครับฉากบาสเกตบอลนะครับหลังจากนั้นเราอาจจะเพิ่มฉากอีกก็ได้เช่นโอเคเราจากบาสเกตบอลไปแล้วก็เดินไปเจอมานั่งสมมติอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเรามีหลายหลายหลายฉากแล้วเราสามารถดูเลขตรงนี้ได้ครับว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ฉากนะครับตัวเลขตรงนี้นะครับจะบอกว่าเรามีทั้งหมดกี่ฉากเช่นตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่ฉากนะครับมีสี่ฉากเอ๊ะแล้วฉากอะไรบ้างล่ะเราก็ไปดูขั้นแรกเราจะไปดูฉากได้ไงครับเมื่อกี้เราดูตัวละครเรากดที่ตัวละครและข้างบนมันจะมีคำว่า costume การเปลี่ยนฉากเหมือนกันครับกดไปที่ฉากก่อนครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันครับจะเรียกว่า backdrop ถ้าไม่กดฉากจะไม่เห็นนะครับเพราะเราเลือกตัวละครอยู่เราต้องกดฉากก่อนนะครับให้ไฮไลท์กล่องนี้ขึ้นมานะครับและไปกดข้างบนจะเห็นว่า backdrop เรามี backdrop อะไรบ้างตอนนี้ backdrop เนี่ยเรามีหลายอันมากเลยครับเรามี backdrop หลายอันแล้วอันไหนไม่อยากได้ก็ลบไปครับอันไหนไม่อยากได้ก็ลบไปนะครับกดลบได้เลยหรืออยากจะเติม backdrop ใหม่ใส่ได้อยากจะเอารูปที่เรามีในเครื่องมาใส่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสมมติผมมีสอง backdrop นี้แล้วกันผมลบลบรูปเปล่าๆนะครับเรามี backdrop นี้แล้วก็มี backdrop นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีสองอันและเดี๋ยวเราจะ ผมเอา back backdrop นี้ขึ้นข้างบนแล้วกันครับเลื่อนได้ครับว่าอยากจะเอา costume หรือ backdrop อันไหนขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างเช่นผมกำลังจะอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ story นี้แล้วกันครับแมวจะเดินผ่านฉากนี้ไปครับเมื่อจะเดินผ่านฉากนี้ไปปุ๊บผมจะเปลี่ยนฉากและแมวก็จะเดินต่อไปอีกฉากหนึ่งโอเคไหมครับเราเริ่มทำแอนิเมชันง่ายๆได้แล้วโอเคจุดเริ่มต้นผมให้แมวอยู่ที่สองร้อยศูนย์ก่อนหลังจากนั้นผมก็จะเดินใช่ไหมครับผมอยากเดินสวยๆผมก็ก็ glide ไปครับแมวก็ค่อยๆ glide ไปครับ glide ไปที่ไหนดีครับ glide ไปที่สองร้อยสี่สิบครับไปสุดขวาเลยครับสองร้อยสี่สิบแล้วก็ศูนย์โอเคเนื่องจากแอนิเมชันเรายังเล็กๆไม่มีอะไรผมขอให้มัน glide สักสามวินาทีแล้วกันครับตอนนี้กดปุ๊บแมวก็จะเดินมาทางนี้แล้วเรียบร้อยเราลองดูก่อนได้นะครับกดตรงนี้หรือกดธงเขียวก็ได้ครับอ๋อสามนาทีอาจจะอาจจะนานไปนิดนึงเดี๋ยวผมอาจจะเลื่อนนิดนึงหรือถ้ารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติพอเราก็สามารถปรับได้ครับ Scratch ก็จะสนุกเนี้ยแหละครับเราก็โอเคเอาสองวิแล้วกันนะและตอนนี้มันเดินทื่อๆใช่ไหมครับมันเดินไปทางขวาเพราะฉะนั้นผมอยากแสดงว่าจุดเริ่มต้นผมเนี่ยอยากอยู่ตรงนี้และจุดเริ่มต้นตรงนี้มันเลขอะไรล่ะเราก็มามองข้างล่างครับอ๋อจุดเริ่มต้นนี้มันคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยแล้วกันนะหยวนๆกับลบห้าสิบเพราะฉะนั้นผมเริ่มที่ลบห้าสิบดีกว่าครับมันจะได้เริ่มจุดล่างของสวนเสมอโอเคนะครับเราก็เห็นแล้วโอเคมันเริ่มตรงนี้นะแต่มันเดินอ่ะมันเดินออกนอกถนนนี่เราอยากเดินมาตรงนี้เราก็โอเคเดินมาตรงนี้เราก็มาดูว่าตำแหน่งตรงนี้คืออะไรสองสองสองกับลบสามสิบหกเราก็กลายไปที่สองสองสองครับกับลบสามสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากดปุ๊บสิ่งที่ทำอันแรกคือจะไปที่ go to แมวจะกลับไปจุดเริ่มต้นและค่อยๆกลายมาฝั่งนี้แมวก็ค่อยๆเดินได้มาฝั่งนี้แหละใช่ไหมครับจะเห็นว่าโอเคแมวสามารถเดินไปได้แล้วนะครับหลังจากนั้นพอเราเดินมาปุ๊บเราอยากทำอะไรครับเราอยากเปลี่ยนฉากเราอยากเปลี่ยนฉากเราก็ไปที่ look นะครับแล้วเราก็ next backdrop หรือจะ switch backdrop to ก็ได้นะครับเนื่องจากเรามีแค่สอง backdrop ผมก็เปลี่ยนเป็นอีกฉากหนึ่งโอเคเนาะเปลี่ยนเป็นอีกฉากหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ glide ต่อครับแมวก็จะกลับมาทางซ้ายนะครับแล้วเราก็ glide ต่อสมมติผมผม copy อันเดิมแล้วนะครับโอเคเนาะอ่ะแปลว่าเดี๋ยวแมวจะกลับมาทางซ้ายแล้วก็ glide ต่อเห็นไหมครับแมวก็สามารถเดินได้แล้วนะครับอีกทีนะครับเริ่มต้นตอนแรกแมวอยู่ฉากนี้นะครับแล้วแมวก็เดินผ่านไปเจออีกฉากหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนฉากกลับจะได้เป็นฉากเริ่มต้นถ้าเราไม่อยากให้แมวอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ copy มาให้กลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกทีนะครับก็จะเห็นว่าหลังจากแมวเดินมาปุ๊บแมวก็จะกลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเราสามารถทำได้จะเดินไปเดินมาซ้ายขวาเดินไปเก็บของขึ้นลงล่างได้เราสามารถทำแอนิเมชันแบบเบื้องต้นได้แล้วนะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับในการสร้างแอนิเมชันแบบนี้นะครับใช้คำสั่ง glide อีกคำสั่งหนึ่งครับอีกคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งที่เรานิยมเหมือนกันคือคำสั่ง move ครับ เราลองดูคำสั่ง move กันดีกว่าถ้าผมทำคำสั่ง move นะครับปกติเราใช้ธงเขียวนี่แหละครับแต่ว่าอันไหนที่เราไม่อยากใช้เรามักจะถอดออกมาเพราะครั้งหน้าตอนที่เรากดธงเขียวมันจะได้ไปติดกล่องอื่นแทนนะครับสมมุติเราสั่ง move ครับคำสั่ง move เนี่ยข้อเสียของมันมีอยู่ที่ว่ามันหายตัวไปเลยโอเคนะมันหายตัวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มัน move ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะใช้อีกคำสั่งหนึ่งมาควบคู่กันครับคือคำสั่ง loop คือคำสั่งการบังคับการเคลื่อนที่นะครับบังคับการเคลื่อนที่ของคำสั่งการทำงานเนี่ยเราจะนิยมอันหนึ่งที่เรานิยมมากๆชื่อว่า loop ชื่อว่า forever คือจะทำงานไปเรื่อยๆเลยครับทำงานไปเรื่อยๆไม่รู้จบเราสามารถลากอันนี้เข้าไปใส่ก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะไปครอบถ้ามันมีจิ๊กซอว์เหมือนกันมันก็จะสามารถครอบไปได้อันใหญ่ก็ครอบได้นะครับถ้าเราเล็งดีๆแล้วกันนะว่าจะครอบใครนะครับนะครับเราสามารถครอบได้หนึ่งคำสั่งถ้าเกิดอันนี้เกิดเกิดอะไรขึ้นครับเราจะให้มัน move ไปทางขวาเรื่อยๆครับตลอดไปเรากดธงเขียวปุ๊บกล่องนี้จะทำงานมันก็จะเดินไปทางขวาไปเรื่อยๆครับตอนนี้มันก็ยังเดินอยู่นะครับแต่แค่เราไม่เห็นเห็นไหมครับมันขึ้นสีเหลืองคือมันทำงานอยู่เราอยากหยุดก็ก็หยุดนิดไม่เชื่อเราลองลากออกมาเล่นได้ครับมันก็เดินไปเรื่อยๆเพราะมันยังทำงานอยู่เราอยากหยุดก็ต้องกดสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเราอยากจะสร้างจุดเริ่มต้นเราก็ copy จุดเริ่มต้นมาครับ อ๋อโอเค จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะ และก็ move ได้ เมื่อ move ได้ครับ ทางขวามือนะครับ เราสามารถ move ได้แล้ว แต่ move ปุ๊บ เราสามารถทำอย่างหนึ่งได้ครับ แมวเนี่ยมันมี costume ใช่ไหมครับ แมวมี costume เราสามารถสลับ costume ได้เหมือนกัน ถ้าเราเปลี่ยน costume สิ่งที่เกิดขึ้นคือแมวก็จะขยับขา เพราะฉะนั้นเราสามารถทำนี้ก็ได้ครับ เดินไปขยับขาไป เราก็จะเห็นหน้านี้เกิดขึ้นครับ แมวก็เดิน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  ถ้ารู้สึกขยับเร็ว เราก็ขยับให้มันช้าลงนิดนึง หรือว่าทำให้ move มันไกลขึ้นนิดนึงนะครับ เช่นเราบอกโอเค แมวมันดูไม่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 เป็นธรรมชาติ อาจจะเดิน ห้าสิบ ก็ได้นะครับ เราก็เดินไป อันนี้คือเดิน ห้าสิบ มันเดินเร็วมากนะครับ หรืออยากให้ขยับช้า เราก็ให้มัน wait นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเขียนโปรแกรมใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะมีความสนุกแล้วกันนะ ผมเรียกว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเราต้องไปหานู่นหานี่ไปไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเช่นเราบอกว่าโอเคเรากำหนดไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ เพราะแมวแค่สับขาเองจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็เดินเอ้ยตอนนี้ก็เริ่มเดินสวยแล้วนะครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับคำสั่งหนึ่งนะครับ เราใช้หลายคำสั่งแล้วเราใช้ประมาณ ห้า หกคำสั่งแล้วมามาค่อยๆดูกันอีกทีคำสั่งแรกที่เราใช้คือกดธงเขียว คือกดปุ๊บมันจะไปเริ่มทำงาน เรากดธงเขียวตรงนี้ครับจะเริ่มทำงานคำสั่งที่สองครับที่นิยมคือเราไปสร้างจุดเริ่มต้นครับว่าตัวละครเราจะอยู่ทางไหน หรือหันหน้าทางไหน แต่ว่าเนื่องจากตัวละครเราไม่เคยหันหน้าเปลี่ยนทิศเราก็ไม่ต้องเซตก็ได้นะครับเราสร้างจุดเริ่มต้นให้ go to ที่ตำแหน่งที่เราเริ่มต้น อยากรู้ตำแหน่งเริ่มต้นอยู่ตรงไหนมองข้างล่างนี้ครับมองข้างล่างเห็นพิกัดครับและพิกัดตรงนี้จะบอกว่าตัวละครเราอยู่ตรงไหนกันแน่หลังจากนั้นเราสามารถสั่ง loop forever มันจะทำงานไปเรื่อยๆ ตลอดไปเลยนะครับไม่เลิกนะครับทำงานไปเรื่อยๆ เราทำอะไรล่ะ เราให้มันเดิน เดินมันหายตัวใช่ไหมครับมันหายตัวเราบอกไม่เป็นไรหายตัวแป๊บนึงแต่รอเราแป๊บนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็หายตัวใหม่ก็รอเราใหม่หายตัวใหม่รอเราใหม่เราก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคเนาะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันเราสามารถเปลี่ยน costume ได้เพราะว่า costume ของแมวคือการขยับขา ถ้าเราเขียนไปประกอบกันแบบนี้แปลว่าในหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเดินหนึ่งก้าวและขยับหนึ่งทีแล้วเปลี่ยน costume หนึ่งทีเพราะฉะนั้นขณะที่แมวเดินหนึ่งก้าวมันก็จะขยับหนึ่งทีแล้วก็เดินหนึ่งทีแล้วก็เดินหนึ่งทีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องจะหยุด เพ <laughs> ราะว่ามัน loop forever มันจะเครื่องไม่หยุดนะครับจะ run ไปเรื่อยๆโอเคนะครับอันนี้คือ loop forever แต่ผมมีคำแนะนำอีกแบบหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของโปรแกรมใน Scratch เนี่ยมันมีความซับซ้อนมากอย่างตอนนี้เราเริ่มมีหลายคำสั่งใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความซับซ้อนมากกว่านั้นอีกเช่นถ้าเราอาจจะเอะใจเอ๊ะทำไมในกระดานมีธงเขียวได้สองอันล่ะใช่ครับมันมีธงเขียวได้หลายอันเพราะฉะนั้นธงเขียวแต่ละอันน่ะอาจจะทำงานคนละอย่างกันก็ได้นะครับน่าสนใจไหมครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยธงเขียวเนี่ยในโปรแกรม Scratch เนี่ยมันมีได้หลายกล่องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าธงเขียวทำงานเนี่ยไอ้กล่องทุกกล่องที่ติดกับธงเขียวอ่ะจะทำงานไปด้วยเพราะฉะนั้นโปรแกรม Scratch เนี่ยอนุญาตให้เราสามารถสั่งงานพร้อมๆกันหลายๆอย่างได้นะครับผมสามารถแยกการเดินออกจากการสลับขาได้ เพราะฉะนั้นผมบอกโอเคผมอยากสลับ costume ผมก็สลับ costume ไปครับเพราะฉะนั้นอันหนึ่งคือผมทำหน้าที่แค่นี้เลยครับสลับ costume เฉยๆทุกครั้งที่ผมกดตรงนี้มันก็จะสลับ costume อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการเดินทำนองเดียวกันครับถ้าผมอยากเดินผมก็เดินอย่างเดียวครับไม่ต้องเกี่ยวกับ costume โอเคเนาะถ้าผมเดินอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับ costume สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า move อย่างเดียวมันก็จะเดินไปเรื่อยๆโอเคอันนี้คือข้อดีของการกดในบล็อกใช่ไหมครับมันก็จะทำงานเฉพาะบล็อกนั้นนะครับเช่นเราบอกว่าเราสั่ง move มันก็จะเดินเฉยๆเดินอย่างเดียวไม่สลับขาแต่ถ้าเราเกิดกดสองอันพร้อมกันซึ่งเรากดไม่ได้อยู่แล้วครับกดสองอันพร้อมกันเราอยากกดสองอันพร้อมกันเราก็ทำได้โดยการกดธงเขียวไงครับเพราะว่าธงเขียวก็จะเดินธงเขียวเขาสลับ costume เหมือนกันมันก็จะสลับขาไปเรื่อยๆโอเคไหมครับเราอยากสลับขาเร็วอยากสลับขาช้า อยากจะเดินเร็วเดินช้าตามใจเราเลยครับ เช่นถ้าเรารู้สึกว่ามันเดินเร็วไปอาจจะใส่ wait รอหรือจะให้ move น้อยลงก็ได้ เช่น move หนึ่งก้าวขยับหนึ่งทีก็มันก็จะค่อยๆขยับขาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับในการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับถ้ามันมีอะไรที่แยกกันได้อย่างชัดเจน เช่นการเดินกับการเปลี่ยน costume ผมแนะนำว่าเราควรจะทำเป็นคนละก้อนคำสั่งกัน เช่นจะเดินก็เดินไปครับ จะสลับขาก็สลับขาไป อันนี้คือเรารู้ว่ามันจะสลับขาตลอดเวลาใช่ไหมเราก็ให้มันสลับขาแยกกัน จะได้ตอนคิดจะได้ไม่ไม่มาพันเป็นก้อนเดียวกัน การคิดเป็นก้อนเดียวกันมาทำให้มันซับซ้อนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากที่เราสามารถสลับ costume ได้แล้วนะครับเราสามารถควบคุมการเดินได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาโค้ดเนี่ยมันรวมกับโค้ดก่อนหน้าได้ คือตอนนี้เราสามารถให้แมวเดินสลับขาได้ใช่ไหมครับและโค้ดก่อนหน้าเราทำอะไรได้นะแมวสามารถเดินแล้วเปลี่ยนฉากได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าแมวเดินแล้วเปลี่ยนฉาก เราสามารถให้แมวสลับขาเดินตอนเปลี่ยนฉากได้ เราเห็นว่าโอเค ถ้ามีธงเขียวติด แมวก็จะเดินครับเดินไปก็เดินไปธรรมดาครับขณะเดียวกันแมวก็สลับขาไปเรื่อยๆครับแมวก็เดินไปเรื่อยสลับขาไปไหมครับแมวก็เริ่มเดิน smooth ขึ้นเพราะว่าเราสั่งงานสองก้อนแยกกันก้อนหนึ่งคือการเดิน อีกก้อนหนึ่งคือการสลับขา แต่จะเห็นว่ามันเดินมาแล้วมันไม่หยุดสักทีโอเคนะครับเพราะว่าโปรแกรมมันยังทำงานอยู่ เราจึงมีอีกคำสั่งหนึ่งครับช่วยในการหยุดการทำงานคำสั่งนั้นชื่อว่า stop นะครับอยู่ในบล็อกคำสั่งเดียวกัน คือคำสั่งการควบคุมหรือ control นะครับ เช่นเราบอกว่าโอเคเราจะหยุดตัวละครเมื่อไหร่ครับเราก็ลองลองลองเล่นดูก่อนนะครับเมื่อแมวเดินอ่ะเดินเสร็จก็สลับขาไปเรื่อยๆแต่สลับขาไปเรื่อยๆโอเคถึงตรงนี้เราอยากให้หยุดแล้วเราก็มาใส่บล็อกตรงนี้แล้วตรงนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อแมวกลับมาที่จุดเริ่มต้นเราก็มาต่อตรงนี้ครับเมื่อทำงานเสร็จแมวหยุดเดินก็หยุดสลับขาไปด้วยนะครับแมวก็เดินนะครับก็เดินไปครับแล้วพอเดินจบปุ๊บก็หยุดสลับขาก็จบง่ายๆแค่นี้นะครับหรือถ้าเราอยากจะเพิ่มอะไร advance อีกเล็กน้อยเราอาจจะแบบโอเคอยากหยุดสลับขาแต่ว่าอยากให้ขาตรงไม่อยากให้ก้าวอยู่เราก็มาบังคับมันนิดนึงครับว่าตอนที่ตอนจบเนี่ยให้ costume แมวเนี่ยเป็น costume แรกเราต้องไปดูนิดนึงเนาะว่า costume ไหนอ่ะเป็น costume costume ที่ยืนตรง costume เบอร์หนึ่งคือยืนตรงนะครับตอนจบก็จะจบจบแบบยืนตรงนะครับโอเคไหมครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับในหัวข้อนี้นะครับจะเห็นว่าคำสั่งเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเลยเราได้เรียนรู้คำสั่งใหม่ๆหลากหลายคำสั่งนะครับก็มีคำสั่ง move ใช่ไหมครับคำสั่ง glide คำสั่ง go to เรารู้จักธงเขียวเรารู้จักคำสั่งเพิ่มนะครับคือคำสั่ง วน loop forever วน loop forever เนี่ยมันจะทำงานไปเรื่อยๆนะครับและปกติ forever ใช้กับอะไรครับเราจะนิยมใช้กับ move ก็คือ move ไปเรื่อยๆ forever นะครับหรือใช้กับคำสั่ง next costume ก็ได้ครับคือเปลี่ยน costume ไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยน costume ไปนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือเราแบ่งนะครับการคำนวณเนี่ยออกจากกันได้ของที่มันไม่เกี่ยวกันเลยเช่นการเดินกับการสลับขามันแยกกันได้เราก็แยกครับให้มันสลับขาไปอีกก้อนหนึ่งก็เดินไปเพราะฉะนั้นตอนที่เราเดินเราไม่ต้องมาคิดมากว่าตอนนี้มันสลับขาอยู่หรือมันไม่ได้สลับขาจะทำให้ชีวิตการคิดเราง่ายขึ้นนะครับและ loop forever เนี่ยมันจะทำงานไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดสักทีถ้าเราอยากจะหยุดมันต้องมีคนสั่งหยุดหรือว่าคำสั่ง stop ของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มแอนิเมชันเราอีกนิดนึงคือตอนนี้เราเริ่มสร้างการ์ตูนเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสวัสดีให้แมวเนี่ย say บางอย่างให้แมวพูดบางอย่างครับเราสามารถทำให้แมวพูดได้กล่องคำสั่งของการพูดนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอยู่ในชุดคำสั่ง look นะครับเราก็หยิบ say ออกมานะครับ Say แมวก็จะพูดสิ่งที่เราต้องการครับ เช่นเราอยากเช็คเราก็เดินมาคลิกดูก็จะเช็คนะครับคำสั่งพูดเนี่ยมี สอง อัน มีพูดเฉยๆกับพูดแล้วกำหนดเวลานะครับว่าเราอยากจะให้พูดแล้วทิ้งข้อความไว้กี่วินาที หรือให้พูดต่อไปเลย แนะนำว่าให้ใช้เวลาควบคุมครับเพราะการพูดเนี่ยมันดูราบรื่นมากกว่านะครับเช่นแมวอาจจะบอกว่าสวัสดีภาษาไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถให้แมวเดินได้ครับ เช่น สมมติแมวเดินมาผ่านตรงนี้โอเคเราอาจจะอยากมีตัวละครอีกสักตัวหนึ่งเริ่มทำแอนิเมชันได้แล้วนะครับเราอาจจะเพิ่มตัวละครมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่บนมานั่งนะครับถ้าเราอยากจะลดขนาดตัวละครก็อยู่แถวนี้ครับเราสามารถลดขนาดได้ อาจจะลดขนาดตัวละครนะครับให้มีขนาดเล็กลงนะครับเช่นตัวละครมีขนาดเป็น ห้าสิบนะครับเกาะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ต้นไม้แต่ค้างคาวก็เกาะเก้าอี้ได้แล้วกันนะแล้วเราบอกว่าถ้าแมวเดินผ่านนะครับเราก็จะให้พูดสวัสดี ตรงนี้จะพูดยากนิดนึงว่าแล้วแมวมันเดินผ่านเมื่อไหร่โอเคนะครับมันพูดยากนิดนึงมันทำได้หลายวิธีครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของแอนิเมชันเองเช่นเราบอกว่าโอเคถ้าแมวมันเดินผ่านตำแหน่งนี้นะเราก็จะหยุดเราก็โอเคให้แมวเดินแวะตรงนี้ก่อนก็ได้เช่นเราก็มาดูตำแหน่งตรงนี้ว่าตรงนี้ตำแหน่งเท่าไหร่หลังจากนั้นแมวก็สวัสดีเช่นปกติทักทายก็ทักทายแถวๆนี้ใช่ไหมครับเราก็ดูตำแหน่งโอเคตำแหน่งนี้ประมาณลบห้าสิบลบห้าสิบนะครับเราก็โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทำคือแมวก็จะกลายครับมาที่ลบห้าสิบลบห้าสิบก่อน พอหลังจากกลายมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะพูดสวัสดีอ๋อนะครับเราก็สวัสดีเมื่อสวัสดีเสร็จแมวก็กลายต่อไปจนจบฉากนะครับเราจะลดหนึ่งหนึ่งวินะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนและว่าจะทำยังไงมาดูกันนะครับเราอีกทีนะครับเราบอกว่าแมวเริ่มต้นอยู่ทางซ้ายเสมอนะครับเริ่มต้นเดินไปที่ไหนเดินไปที่ตำแหน่งลบห้าสิบลบห้าสิบทำไมเรารู้ได้ยังไงเรามาดูข้างล่างนะครับหลังจากนั้นก็พูดสวัสดีหนึ่งทีแล้วแมวก็ก็เดินต่อไปนะครับตรงนี้มันจะค้างนิดนึงว่าแมวพูดสวัสดีสองวินาทีเห็นใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะรอคำสั่งเนี่ยจนจบสองวินาทีก่อนถึงจะทำคำสั่งอื่นต่อโอเคนะครับซึ่งถามว่า delay เวลาแบบเมื่อกี้ดีไหมมันทำได้หลายรูปแบบครับแบบหนึ่งก็อาจจะแยกคนละกล่องก็ได้หรือว่าเราจะใช้สวัสดีเฉยๆที่ไม่มีเวลามากำกับก็ได้มันก็จะไม่ค้างเมื่อกี้มันไม่สวยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันหยุดหรือไม่ก็เพราะว่าแมวมันยังเดินอยู่แต่มันเดินไม่ไปข้างหน้านะครับเราก็ต้องคิดเอาว่าเราอยากได้แบบไหนเนาะเราก็เราก็ปรับแต่งโปรแกรมนิดนึงครับสวัสดีแบบไม่มีเวลาจำกัดไม่มีเวลามาเกี่ยวข้องมันพูดปุ๊บมันก็ไปต่อเลยครับใช่ไหมครับแต่ที่มันเดินเร็วขึ้นเพราะว่ากลายมันไม่ราบรื่นนะครับเมื่อกี้ก็คือแมวก็เดินไปสวัสดีแล้วก็เดินต่อเห็นไหมครับนอกจากเราสามารถทำให้แมวพูดได้แล้วเนี่ยนะครับจริงๆแมวยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกครับเช่นส่งเสียงร้อง การส่งเสียงร้องของแมวนะครับคล้ายๆพูดครับแต่ว่าไม่ได้ออกมาเป็นข้อความแต่ออกมาเป็นเสียงนะครับอยู่ในชุดคำสั่งที่ชื่อว่า sound นะครับในชุดคำสั่งนี้นะครับมันจะมีการ play อยู่สองแบบแบบหนึ่งคือ play until done อีกอันหนึ่งคือ play เฉยๆถ้าเราอยากรู้เราจะลากมาตรงกลางแล้วมาคลิกก็ได้หรือคลิกทางซ้ายก็ได้นะครับนี่คือการ play until done นะครับถ้า play เฉยๆมันก็ play เหมือนกันโอเคนะครับแต่ว่าเราสามารถ play รัวๆได้คือแมวหลายตัวร้องพร้อมกันได้แต่ถ้า play until done คือมันจะเล่นจนจบก่อนถึงจะเล่นครั้งต่อไปได้นะครับโอเคเราไปลองดูแล้วกันนะครับนะครับถ้าเราจะคลิกต่อเสียงแรกจะขาดไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้มัน play เลยครับแล้วก็จะร้องก่อนพูดหรือพูดก่อนร้องก็น่าจะไม่ต่างกันครับ เมื่อกี้มัน until done มันก็เลยรอจนกว่าคำสั่งจะเสร็จเหมือนกับคำสั่ง say ว่า say สองวินาทีนะครับถ้าเราอยากจะพูดเฉยๆแล้วก็เดินผ่านไปก็ทำแบบนี้ครับโอเคนะครับเราก็เริ่มได้แอนิเมชันที่สามารถส่งเสียงเรียกได้อ๋อเห็นไหมครับว่าบางอย่างหายไปเช่นเออเราเปลี่ยนฉากแล้วทำไมค้างคาวยังอยู่เราอยากจะซ่อนค้างคาวเราต้องไปจับเวลานิดนึงครับแล้วก็ไปซ่อนค้างคาวนะครับโดยปกติเราก็จะนิยมทำแบบนี้นะครับเป็น สิ่งที่เราสามารถทำได้ไปตั้งเวลาแล้วก็ไปซ่อนค้างคาวครับนะครับขอทำให้ดูนะครับคำสั่งซ่อนก็อยู่ใน look นะครับนอกจากเราเปลี่ยน costume ได้แล้วเราอย่างเปลี่ยนเราอยากเรายังซ่อนได้ด้วยนะครับและกลัวว่าซ่อนแล้วครั้งหน้าลืมโชว์เราก็โชว์ต่อไปนะครับเราก็มาคิดนิดนึงโอเคแมวเดินมาตรงนี้กี่นาทีแมวจะเดินผ่านไปล่ะน่าจะประมาณสักหนึ่ง สอง สามน่าจะประมาณ สองจุดห้า วินาทีผมมั่วเลขครับเราเราลองลองไปจินตนาการดูแล้วกันนะว่าเท่าไหร่ดังนั้นถ้าเรากดธงเขียวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแมวเนี่ยทุกโปรแกรมที่มีธงเขียวอยู่จะทำงานทำนองเดียวกันครับธงเขียวของตัวละครอื่นก็เช่นกันเช่นค้างคาวมีธงเขียวก็ทำงานเหมือนกันครับแต่ธงเขียวค้างคาวทำอะไรครับเปิดมาปุ๊บโชว์ค้างคาวก่อนเลยครับรอไปสองวินาทีครึ่งแล้วเราก็ซ่อนค้างคาวนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้หรือจะทำให้ค้างคาวบินหนีก็ทำได้นะครับและผ่านฉากค้างคาวก็หายไปเราก็ไปปรับเวลานิดนึงค้างคาวจะหายไปได้ได้ตรงเวลาเราสามารถทำแอนิเมชันเป็น story ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเนื้อหาในบทนี้นะครับทุกคนเนี่ยได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นแล้วนะครับโดยการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นของเราเนี่ยหลักๆคือการควบคุมตัวละครเป็นหลักเรามีตัวละครได้หลายตัวตัวละครแต่ละตัวมีหลาย costume ได้นะครับตัวละครเนี่ยสามารถย้ายไปย้ายมาได้คำสั่งของตัวละครอาจจะมีหลายคำสั่งเช่นคำสั่งการเดินคำสั่งการสลับ costume หรือว่าการสลับขาเราสามารถ sync กันได้ด้วยการใช้ปุ่มธงเขียวถ้าคลิกธงเขียวเนี่ยเราก็จะ action หลายคำสั่งพร้อมๆกันได้ในคนละตัวละครได้นะครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับได้รู้ว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับเรามีตัวละครเราสามารถขยับตัวละครได้ซึ่งขยับได้หลายรูปแบบเราสามารถควบคุมตัวละครได้หลากหลายรูปแบบเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน costume นะครับเช่นแมวอาจจะสลับขาได้การส่งเสียงเรียกหรือว่าการพูดนะครับสามารถทำได้และการควบคุมทิศทางหรือว่าการควบคุม flow ของตัวละครเนี่ยมันทำให้แอนิเมชันเรา smooth ขึ้นนะครับราบรื่นขึ้นเราอาจจะใช้คำสั่ง wait ประกอบกับคำสั่ง loop forever ได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนคงจะเห็นแล้วครับว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับและขอให้ทุกคนสนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปครับ